โปเชตติโน่ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะ โปเชตติโน่พอต พูดถึงความพ่ายแพ้เกมนี้ เราผิดหวังมาก เพราะผมคิดว่าพวกเราสมควรได้อะไรมากกว่านี้ การแข่งขันรายการนี้ทำให้คุณเจ็บปวดได้เสมอ เมื่อคุณไม่เด็ดขาดมากพอ เราสร้างสรรค์โอกาสได้ เพราะอย่างนั้นมันถึงน่าผิดหวังมากๆเราเสียประตูจากลูกเตะมุมต่อๆกัน และมันเป็นเรื่องที่ลำบากมาก แฟนบอลก็ผิดหวัง นะบักพอด เล่นอย่างนี้ เตะมุมเสียบ่อยๆ กองหลังลง4คนเลยนะ ไม่มีแบ็คแค่คนเดียวคือกูโต้ นอกนั้น3คนนะไม่ว่าจะเป็นดีอาซี่ซินวาโควิลตัวใหญ่ตัวสูงทั้งนั้น ผิดหวังกันเหมือนกัน นะบักพอด ใครไม่ผิดหวังบ้างแฟนบอลแม่งก็ผิดหวัง มาฟังกันต่อเลย เราพูดกันเยอะในช่วงฤดูกาลว่าเรายังเป็นทีมอายุน้อย นี่คือทีมที่อายุน้อย เรามีนักเตะที่เล่นในลีกนี้เป็นหนแรกในชีวิต พวกเขาต้องปรับตัว มันเป็นเรื่องของความมั่นใจและคุณภาพเอาอีกแล้ว บักพอสมึงเอาอีกแล้ว แพ้ทีไรสัมภาษณ์อายุน้อยอายุน้อย เป็นทีมแห่งอนาคตนักเตะดาวรุ่งแต่มึงเสริมทัพดิ200-300 ล้าน ต้องปรับตัวยังไงอีก นี่ก็จะครึ่งฤดูกาลแล้ว ก็ยังอยู่กลางตาราง มันก็ต้องความมั่นใจอยู่แล้วบักพอส ลูกรักนิโคลัสแจ็คสันนี่มึงไปฝึกจับบอลก่อนได้ไหม จับบอลแรกนึกว่าอบต.หนองจอก ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนักเตะเชลซีจับบอลแรกนึกว่าอบต.หนองจอกอบต.บ้านกูแม่งจับบอลดีกว่านี้อีก หลุดไป 3-4 คนเสือกยิงติดเซฟ แล้วบอกไม่เห็นเพื่อน กองหน้าส่งลง2ตัวไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลย โบย่าก็วืด แจ็คสันแม่งก็จับโอ้ยจับบอลแรกนึกว่าอบต.หนองจอกกูพูดบ่อยซะเหลือเกิน มาลุยกันต่ออ่ะฟังกันต่อ เราต้องยิงประตูให้ได้ถ้าอยากจะคว้าชัย เราผิดหวังมาก แต่บางครั้งเราต้องรักษาคลีนชีท ถ้ายังยิงประตูไม่ได้ และเสียเตะมุมหลายหนเกินไป ตอนนี้เราต้องผลักดันกันต่อไปทีมที่มีอายุน้อยเรียนรู้จากเกมแบบนี้มึงต้องเรียนรู้ไปถึงไหนบักพอส มึงย้ำอายุน้อยมาทุกเกมเลยนะ แพ้ทีไรบอกว่าทีมอายุน้อย มึงจะไปหวังอนาคตเหรอ ปัจจุบันไม่เอาอะไรเลยเหรอ งั้นบอกว่าจะจบ top four ไปบอลถ้วยยุโรป อะไรกันเนี่ยบักพอด ไม่เข้าใจจริงๆพักครึ่งมึงไปติวกันยังไงวะ ครึ่งแรกพอได้อยู่ครึ่งหลังแม่งพอได้แล้ว เรื่องเดียวเลยเรื่องที่ดีวันนี้ที่เจอกับบูบอกได้คำเดียว เอ็นคุณครู มีเรื่องเดียวเลย แจ็คสันนี่มึงก็เอาขยันลงบอกว่าอายุน้อยโบย่านี่โอ้ยอะไรกัน ปรับแจ็คสันไปตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นมาเกมนี้ให้มายืนหลังกองหน้า ทางไปซ้ายบ้างแต่ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนเช่นเคย บักพอดเอ้ยบักพอด จะพูดยังไงกับมึงดีวะ อ่ะมาต่อ หลังจากนั้นนะครับ พอโปเชตติโน่ พูดถึง นิโคลัสแจ็คสันลูกรักแม่งแหละ สถานการณ์ของแจ็คสันจึงเป็นเรื่องของความคาดหวัง และสิ่งสำคัญต้องไม่ใช่การโยนความผิดให้เขา มันก็ไม่ได้โยนความผิดให้แจ็คสันคนเดียวหรอกบักพอส กูก็ไม่ได้โยนความผิดให้แจ็คสันคนเดียว กากทั้งทีมเอาเถอะ จริง ไม่ให้โยนความผิดได้ไง ขาดอย่างเดียวเลยคือการจบสกอร์ กองหน้าบ้าอะไรจับบอลแรกยังวืดเลย จับบอลแรกยังไม่อยู่เลยกระชอกซ้ายบ้างขวาบ้าง ก่อนเริ่มฤดูกาลโอ้โห มาจากบียาเลอัลจะเป็นกองหน้าในอนาคตนิวด็อกบาร์ นิวเถอะไม่ให้ครึ่งเลย ยิงได้แต่จ่อหน้าประตูเหรอเกมก่อนหน้านั้นถ้าไม่จ่อหน้าประตูแม่งยิงไม่ได้ทำกินเองก็ไม่ได้มึงยังจะเข้าข้างอีกเหรอ ฮะมึงยังจะเข้าข้างอีกเหรอบักพอสไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงแล้ว บอกได้เลยว่าวูฟก็ไม่ได้เก่งหรอกนะครับ วูฟมันบ่ได้เก่งดอกแมตช์นี้ เชลซีมันกาก กากคักกากเนี่ยอีหลี เครื่องแรกนะบอกได้โลดนะ เล่นพอได้อยู่ เครื่องหลังเล่นอีหยังพอได้แล้วเล่นจังสิ โอ้บอกมาละศูนย์แห้ง เป็นศูนย์ ศูนย์คัก เป็นศูนย์อีหลีจะเป็นยัง มาดู บทสัมภาษณ์หลังเกมของเรื่องดีเรื่องเดียวของเชลซีกันหน่อยคือเอ็นกุนคู ยิงประตูได้ เอ็นกุนคูหลังเกมออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ แม้ผลการแข่งขันจะทำให้ ตื่นเต้นและผิดหวัง แต่ผมดีใจที่ได้ทำประตูแรกของผมในสีเสื้อเชลซี สุขสันต์วันคริสต์มาสและเจอกันในสัปดาห์หน้า The Bit เอ็นกุนคูได้กล่าวไว้นี่แหละเรื่องดีเรื่องเดียวบอกได้คำเดียวคือเรื่องดีเรื่องเดียวเลยคือเอ็นกุนคู นะครับมีสถิตินิโคลัสแจ็กสันด้วยนะครับนิโคลัสแจ็กสันนะครับผมในฤดูกาลนี้นะครับโดนใบเหลืองไปแล้ว8ใบ ใน17เกม เข้า และก็ทำไป7ประตู ไม่มีใครได้ใบเหลืองมากกว่านิโคลัสแจ็กสันเลยนะ บักแจ็กสันบักโอ้ยบักโอ้ยบักคุ้ย <laughs> อยากบอกอีหลีเมื่อยใจแห้ง เมื่อยใจก็มึงเล่นแห้งค่ะอีหลี คาดหวังอีหยังกับบ่ได้ จบสกอร์กับบ่หน้าประตูแม่งก็ยิงบ่เข้า มึงให้เขาเอามาบอลมาว่างให้เตะเข้าประตูยิงสิบ่ กูให้คำเดียวสั้นๆเลย เมื่อคืน คุยคัก คุยคักๆเลยแหละ อ่ะก่อนที่หมดคลิปนี้ นะขอพูดถึง ก่อนเกมที่ กุนซือวูฟแฮมตันอย่างเกลลี่โอนิสนะครับมาให้สัมภาษณ์หน่อยนะครับพูดเกี่ยวกับ ชัยชนะเหนือเชลซีในบ้านของตัวเองสำหรับทางกุนซืออย่างแกลลี่โอนิสนะครับ เราเล่นกันสเปะสปะไปหน่อยในครึ่งแรกบอกได้เลยเล่นดีกว่าเชลซีเยอะ แต่เราก็ทำได้ดีขึ้นมากพอในครึ่งหลัง ผมคิดว่าเราสมควรชนะในเกมนี้ถูกต้องที่สุดแล้ววูฟ <laughs> นี่คืออีกผลงานที่ยอดเยี่ยมในบ้านของเรา ตอนนี้ลูกทีมของผมสามารถไปมีความสุขในวันคริสต์มาสได้ ตอนนี้ลูกทีมของผมสามารถไปมีความสุขในวันคริสต์มาสได้แล้ว มันเป็นชัยชนะที่น่าเหลือเชื่อกับสิ่งที่เรามีอยู่ เรามีปัญหาอาการเจ็บและมี3ผู้เล่นวัยรุ่นอยู่บนม้านั่งสำรองแต่ก็เล่นดีกว่าเชลซีเยอะ ในเกมเจอทีมขนาดเชลซีการที่พวกเขาพร้อมจะลงสนามในช่วงท้ายสำหรับเด็กๆนะตัวผู้เล่นสำรองที่ สำหรับเด็กๆวูฟแฮมตันที่ลงไปสู้และหาหนทางที่จะเอาชนะกลุ่มนักเตะที่มีพรสวรรค์ของเชลซีสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความพยายามที่น่าเหลือเชื่อมาก เชลซีมันกาก มันกากจริง วูฟมันก็ไม่ได้เล่นดีอะไรหรอกแต่ก็ยกเครดิตให้อยู่ แต่เชลซีแม่งกากขอบ่นเถอะจากใจแฟนบอลสิงห์บลูเชลซีจากใจแฟนบอลแมวน้ำตัวน้อยๆ ห้วยคัก